อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้มาพบกับคุณครูลำละในวิชาการงานชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องไม้ดอกไม้ประดับ แต่ก่อนที่จะมาเรียนรู้เรามาอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้กันก่อนนะคะ ร็อบบี้ซิรนีอินมัน โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้ให้แก่ฉันด้วยเถิด ไม้ดอก ไม้ดอกคือพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากดอก มีดอกสวยงาม มีทั้งไม้ยืนต้น ไม้พุ่ม และไม้ล้มลุกนะคะ ไม้ดอกที่มีอายุสั้นบางชนิดมีอายุเพียงหนึ่งฤดูกาล เช่น ดอกดาวกระจาย ดอกเบญจมาศ ดอกบานชื่น ดอกบานไม่รู้โรย ดอกคุณนายตื่นสาย ไม้ดอกประเภทยืนต้นซึ่งมีอายุยืนยาว เช่น ดอกจำปี ดอกลีลาวดี ดอกเฟื่องฟ้า ดอกหางนกยูง และดอกราชพฤกษ์ค่ะ ดอกราชพฤกษ์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดอกคูณนะคะ ได้รับคัดเลือกให้เป็นดอกไม้ประจำชาติไทย ดอกราชพฤกษ์จะผลิดอกสีเหลืองอร่ามในช่วงฤดูร้อนค่ะ ต่อมาไม้ประดับคือพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากรูปร่างรูปทรงสีสันจากลำต้นและใบที่มีความสวยงาม อย่างเช่น พลูด่าง สาวน้อยปะแป้ง สับปะรดสี บอนสีค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับเป็นพืชที่มีความสวยงามตามธรรมชาติ นิยมปลูกทั้งในภาชนะและปลูกในแปลง ซึ่งจะพบเห็นได้ทั่วไปตามอาคารบ้านเรือนและสวนสาธารณะค่ะ ประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับ 1. สร้างความสดชื่นให้แก่ผู้อาศัยในบริเวณบ้านหรือบริเวณที่พักอาศัย 2. ใช้ประดับตกแต่งอาคารสถานที่ 3. ใช้ในงานพิธีและในโอกาสต่างๆ 4. ใช้เพิ่มสีสันให้อาหารและเครื่องดื่ม 5. ใช้เป็นยารักษาโรค 6. เป็นของขวัญของที่ระลึก และ 7. ยังช่วยสร้างอาชีพเกี่ยวกับการขายไม้ดอกไม้ประดับด้วยนะคะ ต่อไปช่วงเสริมความรู้ สาวน้อยปะแป้งเป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งที่ต้องระวังอันตรายจากยางของมันนะคะ เพราะถ้าผิวหนังสัมผัสถูกน้ำยางจะทำให้เกิดผื่นคันและแดงค่ะ หรือถ้าเผลอรับประทานอาจจะเกิดการระคายเคืองในทางเดินอาหารทำให้ท้องบวม หรืออาจทำให้เสียชีวิตได้เลยนะคะ สรุปความรู้ ไม้ดอกคือพืชที่มีดอกสวยงาม ไม้ประดับคือพืชที่มีใบและลำต้นสวยงามค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่าไม้ดอกกับไม้ประดับมันแตกต่างกันอย่างไร ก่อนจะจากกันไปในวันนี้อ่านดุอาปิดประชุมพร้อมๆกันค่ะ ซุบฮานะกัลลอฮุมมะ วะบิฮัมดิกะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะ วะอะตูบุอิลัยกะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย